สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยายเพ็ญออกไป หาลูกสาวมา พอดีผ่านมาในเมือง เห็นว่าเขาเปิดไฟแล้ว ก็เลยอยากจะถ่าย วิดีโอมาฝากเพื่อนๆค่ะ ไม่ได้อารมณ์มาค่ะเพื่อนๆ ใส่หมวกอยู่ค่ะเพราะมันหนาว แต่ว่าเอาอันนี้ใส่ เขาเรียกว่าแฮตนะเนาะใส่แล้วมันจะกันฝนได้ค่ะ ฝน ลงหน่อยๆค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ชมค่ะ ว่าเขาแต่งไฟส่วนหนึ่งแล้วค่ะเพื่อนๆ ต้นคริสต์มาสต้นนี้ก็ยังมืดอยู่ค่ะ พอดี เขาจะจุดไฟต้นคริสต์มาสนี้ เป็นวันเดียวกัน กับวันลอยกระทงทางวัด ยายเพ็ญไม่ได้อยู่ดูค่ะ แต่จะมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมหลังจากที่เขาจุดไฟแล้วค่ะ
Her står det 200.
นี่ก็มีแสงไฟ สว่าง ดูสวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็มืดแล้ว ยายเพ็ญออกมาส่งคุณแฟนไปงานค่ะ เขามีงานปาร์ตี้ที่มีแต่ผู้ชายค่ะเพื่อนๆ ไปกินอาหารคริสต์มาสก่อนยายเพ็ญเลย ยายเพ็ญก็เลยอยู่บ้าน สงสัยกลับไปบ้านไปกินปีกไก่ค่ะเพื่อนๆ <laughs> ปีกไก่หรือว่า น่องไก่ที่แกซื้อเมื่อวานนี้ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปชมเห็นไฟไหมคะเพื่อนๆ ฝนตกหน่อยๆค่ะ หิมะมันตกแล้วแต่ว่ามันไม่หนาวจัดค่ะ หิมะก็เลยละลายไว อันนี้ก็เป็น ลานสเก็ตค่ะ เมื่อคราวที่แล้วที่ยายเพ็ญ ถ่ายนิดหน่อยค่ะ ลานสเก็ตเขายังไม่เอาลง ลานสเก็ตนี้เขาจะเอา คือความหนาวมันจะเป็นสายไฟค่ะเพื่อนๆ เป็นสายไฟ สายไฟที่ทำความเย็นนะคะ ที่ไม่ให้น้ำแข็งละลาย เขาเอามาวางเอาไว้แล้วก็ทำแบบใดแบบหนึ่ง แล้วก็เอาน้ำมาใส่ เอาน้ำมาใส่แล้วก็ให้น้ำนั้นเป็นน้ำแข็งค่ะ เพื่อที่จะอยู่ได้ แต่ข้างนอกนี้ไม่มีน้ำแข็งนะคะเพื่อนๆ จะสังเกตได้เลยค่ะ มันเป็นฝนฝนตก พอฝนตกลงมา น้ำแข็งก็จะละลายค่ะ แต่สำหรับใน สนามเนี้ยค่ะ สนามสเก็ตเนี่ยค่ะมันจะไม่ละลายค่ะเพื่อนๆเพราะว่ามันมีเขาเรียกว่าคาเบิล หรือว่าสายไฟทำความเย็นค่ะ เขาก็จะประดับไฟรอบๆค่ะเพื่อนๆ แล้วตรงนี้ก็เป็นทางเข้าค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูรอบๆกันค่ะไปถ่ายใกล้ๆมันจะ มีของขวัญสำหรับไฟฟ้านะคะ เพราะว่าเวลากลางคืนมาถ้าไม่ใส่ไฟฟ้า มันก็จะมองไม่เห็นค่ะเพื่อนๆ จะต้องมีแสงสี ถึงจะได้มองเห็นไกลๆค่ะ ถ่ายเสร็จแล้วเดี๋ยวคุณเพนก็คุณเพน <laughs> ยายเพนก็ กลับบ้านค่ะเพราะว่าฝนมันตกหน่อยๆเนาะ ดังป๊อแปะป๊อแปะ อันนี้ก็สัญลักษณ์ว่าคริสต์มาส ใกล้แล้วค่ะเพื่อนๆ มีต้นคริสต์มาส เขาประดับไว้ด้านหลังค่ะ อันนี้ก็เป็นของขวัญไฟฟ้าประดับด้วยไฟค่ะเพื่อนๆเอ้ยแสงกระพริบกระพริบ สวยงามมากค่ะ สมัยนี้กับสมัยก่อนเปลี่ยนไปแล้วค่ะเพื่อนๆยายเพ็ญมาถ่ายตรงนี้จุดนี้เมื่อก่อนนี้มันเป็นตลาดขายต้นคริสต์มาสค่ะ แต่ทุกวันนี้มันเปลี่ยนค่ะ โอ้ ก็ฉลองคริสต์มาสแล้วค่ะพรุ่งนี้ก็ จะจุดไฟ จุดไฟที่ต้นคริสต์มาสเลยค่ะเพราะว่าตอนนี้มันยังมืดอยู่ค่ะเพื่อนๆ พอน้ำแข็งมันแข็งตัวแล้วอีกหน่อยก็ มีครอบครัวส่วนมากจะครอบครัวที่เป็น มีลูกมีเต้าเล็กๆเลยค่ะเขาจะมาเล่นกันแล้วคนก็จะเยอะ วันนี้ถ่ายไปตรงนี้ ตรงที่แสงไฟเป็นกลมๆต้นคริสต์มาสจะมองไม่เห็นค่ะ พรุ่งนี้เขาก็จะจัด หรือว่าจุดไฟ แล้วมันก็จะเห็นได้ชัดค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวรอชมค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามชมให้กำลังใจยายเพ็ญด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะเพื่อนๆขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ